สวัสดีครับ พวกเรามาพบกับรีวิวโดยคุณครูสรสอีกครั้ง อยากให้คุณครูรีวิวอะไรหลังไมค์มาได้เลยครับ วันนี้พบกับหมวกกันน็อกครึ่งใบสุดคุ้มค่า Index Lady คำเตือนหมวกกันน็อกเกิน ห้า ปีไม่ควรใช้เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยคุณครูขอร้อง หมวกกันน็อกจะแพงแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีมอก.มาตรฐานอุตสาหกรรมก็ถูกตำรวจจับเนื่องจากผิดพรบกฎหมายทางการจราจร ดังนั้น หมวกกันน็อกครึ่งใบเลดี้ราคาสุดคุ้มเลย สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นรวมส่งด้วยมีชีวิตเลือกหลายสีแดงเหลืองเขียวฟ้าใสดำ เมื่อแกะกล่องมาจะพบว่าห่อพัสดุกันกระแทกอย่างดีจากเว็บไซต์ Shopee นั่นเอง แกะออกมาจะมี สอง ชิ้น ชิ้นแรกเป็นตัวหัวหมวกกันน็อก ชิ้นที่ สอง เป็นชิลอะคริลิกพลาสติกบอกว่ามีขนาดใดๆบ้าง ที่ครูสั่งมาคือไซส์ L ด้านข้างมีคำเตือนว่าไม่แตกแต่ไม่ควรใช้ในเวลากลางคืน เพราะคุณครูสั่งสีชามานั่นเอง ถ้าใช้กลางวันจะกันแสงแดดได้ดี ด้านบนมีเบ้าล็อก เบ้าล็อกนี้เอาไว้ทำไม เอาไว้กันหน้ากากตกลงมาใส่ ตรงนี้เตือนว่าไม่ควรใช้ขณะขณะที่ขับรถยามค่ำคืน ด้านหลังมีสัญลักษณ์ Index Lady มาตรฐานอุตสาหกรรมและ คิว อาร์ Code ด้านหน้าระบุยี่ห้อ Index ใครจะลอกทิ้งก็ได้ แต่อย่าไปลอกเลยครับ มันเรียบร้อยดีอยู่แล้ว เปิดมาด้านในจะพบกับบุนวมไว้อย่างดีข้างในเป็นโฟม ต่อมามาถึงจุดสำคัญมากๆนั่นก็คือเขี้ยวล็อกนิรภัยสีแดงและตัวเสียบสีดำนั่นเอง เห็นเล็กๆแบบนี้ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นโลหะทาด้วยสีดำดังนั้นทนทานแน่นอน ส่วนส่วนนี้เป็นพลาสติกมีเขี้ยวล็อกจำนวน เจ็ด ชั้น ปรับได้ตามความเหมาะสมของศีรษะ ใต้คางมีเบ้ารองกันกระแทกใต้คางนิดหน่อย การใช้สายรัดใต้คางมีคู่มือบอกขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง และ สาม ทำตามได้เลย จุดที่ครูชอบมากคือสามารถใช้เหรียญแทนไขควง สามารถหมุนปรับความหนืดและถอดน็อตออกมาจะมี สอง ส่วนก็คือแหวนรองน็อตพลาสติกและน็อตขนาดกลาง เมื่อนำไปใส่กับชิลจะยึดติดกับหมวกกันน็อกส่วนเขี้ยวล็อกด้านหน้าเห็นไหมครับว่ามันมีหน้าที่อะไร มันมีหน้าที่กันชิลตกใส่หน้าเรานั่นเอง ได้รูปร่างแบบนี้พร้อมใช้งานเพื่อความปลอดภัย ต่อไปไปดูคลิปวิดีโอกันเลย ในคลิปวิดีโอนี้ ครูจะทำการทดสอบหมวกกันน็อกให้ดู โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญที่สุดของหมวกกันน็อกทุกใบนั่นก็คือส่วนที่ใช้ในการล็อกใต้คางขออภัยด้วยเนื่องจากมีคนถ่ายเพียงคนเดียวจึงไม่ค่อยถนัดนัก เห็นไหมครับว่ามันเสียบเข้าแล้วดึงแน่นแน่นมาก ดึงยังไงก็ไม่หลุด ดึงยังไงก็ไม่หลุด ต้องใช้นิ้วเขี่ยเบาๆที่เขียนว่าพูนะครับ มันจะหลุดอย่างง่ายดายแต่ถ้าดึงฝืนดึงไม่หลุดต้องใช้นิ้วดันเบาๆ เพื่อความปลอดภัยขณะขับขี่สุดยอดไปเลยตำรวจไม่จับด้วย เพราะว่าเป็นหมวกที่มีสัญลักษณ์มอก.อยู่หลังหมวก ถ้าใครไม่ใส่หมวกกันน็อกโดนยึดรถแถมปรับ หนึ่งพัน เด็กๆทุกคนมาใส่หมวกกันน็อกกันเถอะเพื่อความปลอดภัย ใส่แล้วปลอดภัยจ้า ถัดมามาดูข้อดีและข้อเสียของหมวกกันน็อกใบนี้กัน ข้อดีมีมอกถูกต้องตามกฎหมายราคาประหยัดคุ้มสุดๆป้องกันการบาดเจ็บที่ศีรษะได้และชิลเปลี่ยนสีได้ตามการใช้งานวงเล็บต้องซื้อเพิ่มหน่อยนะจ๊ะต่อมาข้อเสียคือไม่ป้องกันใต้คางและหัวด้านล่างแถมยางด้านข้างงอมาโดนแก้มทำให้รำคาญเวลาขับขี่ ทำให้ขับไม่ถนัดขอบคุณที่รับชมจ้าคุณภาพเอาไปแปดเต็มสิบส่วนราคาได้สิบเต็มสิบโดนใจครูสุดๆไปเลยคุ้มค่าจริงๆขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับไปแล้วครับ